งานของทางรัฐบาลณปัจจุบันที่มีการขยายต่อเชื่อมทางรถไฟไปยังประเทศเพื่อนบ้านผ่านทางเส้นทางหนองคายไปลาวอันนี้ค่ะ ทำให้เป็นระบบทางรถไฟที่เป็นระบบเดียวกันนะคะก็สามารถที่จะ
ค่ะ
โลจิสติกอย่างที่เมื่อกี้เราบอกว่าการขนส่งไม่ว่าจะเป็นขนส่งคนหรือว่าขนส่งสินค้าสามารถทำได้รวดเร็วเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อืมค่ะก็ ความเร็วได้แน่นอนพอมันเร็วปุ๊บเนี่ยก็เข้าใจว่าเดี๋ยวถ้าเกิดอยู่ตัวแล้วเนี่ยจำนวนของของขบวนนะคะจำนวนของเอ่อ การขนส่งเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะถ้าเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะนอกเหนือจากเรื่องของความเร็วแล้วเส้นทางแล้วก็จำนวนของขบวนเนี่ย
ค่ะ
จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
อืม
จากเดิมเนี่ย ถ้าย้อนไปในอดีตเลยเนี่ยจนถึงปัจจุบันในช่วงระยะเวลาพูดง่ายๆว่าในช่วงแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เส้นทางรถไฟเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะถ้าย้อนกลับไปห้าสิบปีที่แล้วกับณแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยเส้นทางรถไฟที่ทั่วประเทศที่พร้อมใช้งานสามารถใช้งานได้จริงเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าสี่เท่านะคะ
อืม ค่ะ แผนปัจจุบันนี้ถ้าพูดถึงทางรถไฟเนี่ยมีโครงการไหนที่ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยบ้างแล้วไหมคะ
ณตอนนี้นะคะเรื่องของรถไฟความเร็วสูงก่อนเลยมี High Speed Train เนี่ยค่ะสี่เส้นทางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเส้นทางแรกคือเส้นทางสายอีสานสำหรับพี่น้องชาวอีสานนะคะที่ณตอนนี้การเดินทางก็สะดวกเพิ่มมากขึ้นไม่รวมถึงเรื่องถนนหนทางที่ถ้าเรานั่งรถไปสายอีสานเราก็จะเห็นว่าถนนเนี่ยขยายถนนที่กว้างขึ้นแล้วก็สะดวกเพิ่มมากขึ้นพอมาดูเรื่องรถไฟค่ะรถไฟสายอีสานความเร็วสูงนะคะไทยจีนกรุงเทพหนองคายนะคะกว่าห้าร้อยกิโลเมตรเราสามหมายถึงว่าเราสามารถนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปที่หนองคายแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังลาวและไปยังจีนได้นะคะด้วยรถไฟความเร็วสูง
ค่ะ ค่ะ อืม
ตรงนี้
ค่ะ
ค่ะต่อมาเป็นรถไฟสายตะวันออกค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะรถไฟสายตะวันออกเนี่ยจะเป็นสายที่เชื่อมสามสนามบินด้วยกันค่ะคุณนฤมล
ค่ะ
เป็นสนามบินดอนเมืองสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินอู่ตะเภาซึ่งตรงนี้รองรับเรื่องของโครงการ
ค่ะ
อี อี ซี นะคะเพราะว่า เป็น เส้นทางที่ถือว่าเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ในเชิงเศรษฐกิจเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสินค้าหรือว่าการ ขนส่งเพื่อที่จะ ไปส่งออกยังต่างประเทศไปยังท่าเรือด้วยแล้วก็
อืม
ขนส่งจาก อี อี ซี เข้ามาภายในประเทศด้วยนะคะก็เป็น
อืมค่ะอย่างค่ะจะถามว่าอย่างอย่างสามสนามบินอย่างเงี้ยอ่าดอนเมืองนะสุวรรณภูมิแล้วก็อู่ตะเภาเนี่ยตอนนี้หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคุณอ้นแต่จะถามว่าอย่างเงี้ยถ้าช่วงระยะเวลาเนี้ยเอ่อเมื่อไหร่มันถึงจะได้เห็นเป็นรูปธรรมว่ามันจะสร้างเสร็จอันนี้แผนจริงๆคือประมาณจะเสร็จประมาณปีไหนอะคะ
ทั้งหมดนี้จริงๆนะวันนี้เริ่มที่จะได้มีใช้บางส่วนแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ภายในสองปีข้างหน้าจริงๆปีแค่ปีครึ่งเท่านั้นแหละค่ะภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็จะเป็นรูปเป็นร่างเกือบทั้งหมดแล้วค่ะ
อืม อืมค่ะพอไปสู่ภาคตะวันออกเนี่ยคงจะไม่ใช่แค่เชื่อมแค่สนามบินนะเพราะว่ามันมีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มันมันมีท่าเรือด้วยเนาะที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะก็จะเป็นเส้นทางที่เชื่อมไปยังสามารถที่จะเชื่อมต่อการขนส่งสินค้าไปยังท่าเรือเพื่อที่จะขนส่งสินค้าทางเรือออกไปทั่วโลกนะคะ
อืมค่ะ
ณตอนนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยก็ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ในเรื่องของการกระจายสินค้าไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะการขนส่งสินค้าของประเทศไทยได้รับ การยอมรับ
อืม
ในเรื่องของการบริการโลจิสติกส์เรื่องของการ
ค่ะ
เป็นจุดเชื่อมต่อในภูมิภาคต่างๆก็จะมาเชื่อมต่อที่ประเทศไทยนะคะที่ถือว่าเป็นหนึ่งในการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ทางรัฐบาลได้มุ่งเน้นแล้วก็เดินหน้าทำมาตลอดนะคะ
อืม อืมค่ะ
ต่อมาต่อมาอีกสายหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ในอนาคตนะคะก็จะเป็นสายเหนือ
ค่ะ
สายเหนือคือกรุงเทพพิษณุโลกค่ะ แล้วก็สายใต้กรุงเทพปาดังเบซาค่ะ